เรื่องที่เราค้างกันไว้ไอ้ที่ถ่ายไว้ต้นปีนี้คือยังไงนะ
อ๋อครับผมมีวิดีโอที่แบบเหมือนทุกคนอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่ว่าของของพวกเรามันมีมูลค่าไงมันไม่ให้ทุกคนเห็นง่ายๆหรอก
อ่า มัน อ่า
มูลค่ามันไม่ใช่เงิน
ถูก
ของบางอย่างคุณเอาเงินมาฟาดไม่ได้นะครับ
อ่า
ถูกต้อง
ถ้าไม่มากพอ
อ่า
พูดเล่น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 
ไม่ได้สิไม่ได้สิ
พูดเล่นพูดเล่น
เออของบางอย่างมันไม่ได้นะว่าอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับก็มาดูแฟนคอนครับเดี๋ยวอาจจะปล่อยให้ดูบ้างนะ
เออ
ปล่อยให้ดูด้วย
เอาเป็นว่าติดตามกันไว้แล้วกัน
ครับ
ครับผม
เฮ้ยแต่เมื่อคืนเซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริงเซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์จริงครับ โหรู้สึกดีใจมากฮะที่เซอร์ไพรส์ได้บ้าง
ใช่ อืม แล้วชอบมากเลยกูอุตส่าห์บอกว่าเออกูเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึงมึงก็ไม่ลงรูปที่กูเปลี่ยนกางเกงแล้ว <laughs> ยังเป็นรูปคือกางเกงบอลอยู่เลย
มีรูปเยอะมีหลายรูปทุกคน
อ่
อ่
แต่ทุ
า
า
กรูปมีมูลค่าอย่างที่บอก
ครับ
ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาเมื่อคืนก็เซอร์ไพรส์จริงแล้วก็ รู้สึกเลยว่ามันเป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจริงใจมากมันจริงใจมากก็ขอบคุณมากที่มาหาเมื่อคืน
ไม่ปัญหาครับผมใช่ ถึงไม่ค่อยมีโมเมนต์ให้เห็นแต่ว่าของจริงนะครับทุกคนนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ หมายถึงสิ่งที่ผมทำให้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคนใจเย็น
มา
ทุกคนใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิ่งที่ผมทำให้อ่ะผมตั้งใจทำให้จากใจจริง
เออหมายถึงเซอร์ไพรส์เนี่ยเราก็ทำให้จริงๆเออเซอร์ไพรส์ที่มีให้ก็เป็นของจริง
ๆใช่ครับใช่ครับก็ ใช่ก็คือพอด้วยความที่รู้จักกันมาเรื่อยๆความสนิทต่างๆมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับผมมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ครับผมกีซะดังเลยโถ
ถูก
ยังไม่มีใครอะไรเลยมึงเหมือนมึงขุดหลุมตัวเองอะ
ใช่ ตุ
อย่าไปร้อนตัวอย่าไปร้อนตัว
ร้อนตัวไหม
อย่าไปร้อนตัวอย่าไปร้อนตัวแต่อย่างน้อยถือว่าปีนี้มีพัฒนาการถือว่าทำสำเร็จ
ครับ
ปีหน้าอาจจะเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้เออ
อ่าใช่ครับต้องคิดก่อนต้องคิดก่อน
คิดก่อนคิดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะให้เป็นเรื่องของวันเกิดปีหน้า
อืม ครับ
นะว่าอย่างนั้นนะครับอ่ะวันนี้ถือ
ใช่